รัชสมัยของควีนอลิซาเบธที่ 2 สิ้นสุดลงแล้ว สมเด็จพระราชินีนาถแห่งอังกฤษเสด็จสวรรคตเมื่อวานนี้ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่พระองค์จากไป รัฐบาลอังกฤษเริ่มแผนการ Operation London Bridge ปฏิบัติการสะพานลอนดอนหลังควีนสวรรคต Khaosod Recap สรุปจบใน 3 นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ ปฏิบัติการสะพานลอนดอนคือรหัสลับเรียกแผนการดำเนินการต่างๆที่เตรียมเอาไว้สำหรับกรณีที่ควีนอลิซาเบธสวรรคต โดยแผนการนี้มีขึ้นมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 60 และมีการปรับปรุงแผนให้ทันสมัยเรื่อยมา และในที่สุดรัฐบาลอังกฤษก็ได้เริ่มต้นปฏิบัติการนี้แล้ว เป็นแผนการ 10 วันหลังจากราชินีเสด็จสวรรคต London Bridge is down หรือสะพานลอนดอนพังแล้ว คือรหัสลับสำหรับบอกแก่คนวงใน เมื่อสมเด็จพระราชินีเสด็จสวรรคต โดยเมื่อพระองค์สิ้นไปแล้ว ราชเลขาธิการจะแจ้งข่าวสำคัญแก่นายกรัฐมนตรีด้วยข้อความนี้ ก่อนกระทรวงการต่างประเทศจะแจ้งข่าวสวรรคตไปยังรัฐบาลของประเทศที่ควีนทรงเป็นประมุข ต่อมาจะมีการแจ้งข่าวไปยังสื่อมวลชน เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังจะติดแถลงการการสวรรคตที่ประตูพระราชวังวันที่ 1 หลังสวรรคต สภาการขึ้นทรงราชย์จะต้องรับรองกษัตริย์พระองค์ใหม่ คือพระเจ้าชาร์ลที่ 3 ที่พระราชวังเซนต์เจมส์ รัฐสภาจะส่งหนังสือแสดงความเสียใจ นายกรัฐมนตรีและครม.เข้าเฝ้ากษัตริย์องค์ใหม่ กษัตริย์พระองค์ใหม่คือพระเจ้าชาร์ลที่ 3 หรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือเจ้าฟ้าชายชาร์ลเจ้าชายแห่งเวลส์ พระราชโอรสองค์โตของราชินีอลิซาเบธ โดยหลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เจ้าชายวิลเลียมพระโอรสจะขึ้นมาเป็นรัชทายาทลำดับที่ 1 ทันที วันที่ 2 หลังสวรรคต หีบพระบรมศพจะถูกเคลื่อนมายังวังบักกิงแฮม กรณีที่พระองค์สวรรคตที่สกอตแลนด์เช่นนี้ จะมีการเคลื่อนพระศพทางรถไฟหรือเครื่องบิน วันที่ 3 พระเจ้าชาร์ลจะไปรับการแสดงความเสียใจที่พระราชวังเวสต์มินสเตอร์ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปประเทศต่างๆ ในสหราชอาณาจักร เริ่มต้นจากสกอตแลนด์ ก่อนวันที่ 4 จะเสด็จไปยังไอร์แลนด์เหนือ วันที่ 5 จะเคลื่อนพระศพจากวังบักกิงแฮม ไปยังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ และเปิดให้ประชาชนถวายสักการะในวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 หลังสวรรคต โดยจะเปิดให้เข้าไปถวายความอาลัยวันละ 23 ชั่วโมง วันที่ 7 หลังสวรรคต พระเจ้าชาร์ลจะเสด็จไปยังประเทศเวลส์เพื่อทรงรับการแสดงความเสียใจจากสภาเวลส์ และในช่วงนี้รัฐบาลอังกฤษจะเริ่มเตรียมพระราชพิธีพระบรมศพ รวมถึงการรับรองผู้นำโลกที่จะเดินทางมาร่วมพระราชพิธี รวมถึงประชาชนจำนวนมากที่จะเดินทางมาที่ลอนดอนในช่วงเวลานี้ วันที่ 10 หลังสวรรคต เริ่มพระราชพิธีพระศพที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ก่อนที่เที่ยงจะเป็นช่วงเวลาสงบนิ่งไว้อาลัยทั่วประเทศ ก่อนจะฝังพระบรมศพที่โบสถ์เซนต์จอร์จในปราสาทวินเซอร์ เคียงข้างพระราชบุพการีและพระราชสวามีผู้ล่วงลับ และนี่คือเรื่องราวของปฏิบัติการสะพานลอนดอนสิ้นสุดรัชสมัย 70 ปีของควีนอลิซาเบธที่ 2 สหราชอาณาจักร เข้าสู่รัชกาลใหม่ของพระเจ้าชาร์ลที่ 3 The Queen is dead long live the King.
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ